สวัสดีครับ สวัสดีฮะยามดึกนะฮะ ดึกเลยไม่ใช่ค่ำ สี่ทุ่มกว่าแล้วกับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อ่า เลิกดึกฮะรถหลายคัน เร่งทำให้เสร็จนะครับ นู่นวีออสก็เปิดฝาสูบนะครับ เช็คแล้วกำลังอาจตกมาเลย อ่ามาจอดสองสามวันแล้ว นัดเขาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำให้เขาปิดประตูก่อนเออ แล้วก็นิสสันอเมร่ายกเกียร์ใส่แล้ว เดี๋ยวจะเอาไป test นะครับ ลองตอนสี่ทุ่มนี่แหละ เอาแค่แบบลองแถวบ้านนี่แหละนะ เพราะว่า <coughs> ทำคนเดียว อืมนี่ นี่ <laughs> โอ้ ป๋องเดียวเสียวได้ป๋องเดียวเองนะเนี่ยวันนี้ แบบ ล็อกแล้วก็ นี่ครับ Fortuner เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์ของเดิมก็ยังใสอยู่นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายเต็ดนะเต็ด ดันลืมเปลี่ยนเกียร์เอ่อน้ำมันเกียร์ transfer กับลูกหน้า <laughs> เฮ้ยได้อย่างงี้ดิ ไม่รู้จะรีบไปไหน ลืมเปลี่ยนเกียร์ transfer กับเกียร์ลูกหน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเปลี่ยนใหม่ นะครับ คันนี้ก็ยังไม่ได้โดนเลย คันนี้ก็เปิดเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ กำลังอัดตกหาย กำลังกำลังอัดร่วง สองสูบนะครับ สูบหนึ่งกับสูบสี่เอ้ยสูบสาม สูบสามเหลือ หน่อยเดียว ก็เดี๋ยวต้องมีกำลังเสริมมาช่วยเปิดฝาสูบ แล้วก็ไปทำนะครับ อ่าเดี๋ยวไปลองรถก่อน คันนี้นะครับนิสสันอเมร่า ยกเกียร์เสร็จนะครับ ตอนสามทุ่มกว่า อันนี้เกียร์เดิมนะ เกียร์เดิม ใช้น้ำมันเกียร์ของแท้นะครับ น้ำมันเกียร์ของแท้อาจจะดูลายๆตาหน่อยเนาะ ซี วี ที เอ็น เอส สาม นะครับ อาจจะดูเดี๋ยวลายๆตาหน่อยเดี๋ยวงง ทำเสร็จมาแล้ว เครื่องติดนานแล้ว <coughs> เติมน้ำสักแป๊บหนึ่งเติมน้ำหน่อย น้ำขาด เติมน้ำเรียบร้อยก็เดี๋ยวไปลองกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเซเว่นด้วย จะไปเซเว่นด้วยนะครับ เปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่นะครับ จากร้านพันอะไหล่ยนต์นะฮะวังน้อยเชียงกงวังน้อย ส่งถึงบ้านนะครับ Delivery ส่งถึงบ้าน เพราะว่าจากเชียงกงวังน้อยมาอู่ผมนี่ก็ประมาณ เอ่อสี่สิบโลเนาะ ไปกลับก็ เกือบแปดสิบโลอ่ะ นี่เกียร์ P เครื่องเดินนิ่งแอร์เย็นนะครับ เกียร์ R ปุ๊บ นี่ รู้จักไหมครับ เก่งเกียร์ R <laughs> เก่งเกียร์ R ถอยแบบไม่ต้องดูข้างหลังอะเพราะว่าไม่มีอะไรมีแต่หญ้า ก็ไปลองนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำใหม่นะ อันนี้เติมแต่น้ำเปล่า เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำแล้วก็เอาไปตั้งศูนย์ใหม่เพราะว่าถอดโช้คนะครับ ถอด พอเราถอดโช้คน็อตโช้คมันจะเคลื่อนนิดนึง ไปตั้งเขาสักหน่อย เกียร์เปลี่ยนโอเคนะ เปลี่ยนนุ่มเอ้ย เดี๋ยววนออกถนนใหญ่ดีกว่า อืมเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย สี่ทุ่มแล้วครับ ลองรถ ทำยังไงได้ก็ไม่ได้เกิดมาบนกองทอง เอานี่นี่ นะครับ ของเดิมมันจะวิ่งได้แค่ยี่สิบนะ ของเดิมวิ่งได้แค่ยี่สิบ อันนี้วิ่งปกตินะ แล้วก็ รถคันนี้เกียร์ลูกนี้ผม ลูกค้าจัดมาให้เองนะครับ แต่แนะนำร้านไปนะ แนะนำร้านไป ไม่มีไม่มีหมกไม่มีปิดบังนะครับ อย่างน้อยลูกค้าก็จะได้ซื้ออะไหล่ได้ด้วยตัวเอง นะฮะ แต่ถ้า ให้ผมจัดการซื้อให้ ราคามันก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน เพราะเราต้องรับประกันลูกค้านะ รับประกันของให้ลูกค้านะครับ อย่างร้านอะไรเขาอาจจะรับประกันหนึ่งอาทิตย์ ผมต้องรับประกันให้ประมาณสามเดือนอะไรประมาณเนี้ย นะฮะเพราะว่าร้านอะไรเชียงกงก็รับประกันได้แค่อาทิตย์เดียวนะครับ วางเสร็จต้องรีบเอาไปใช้นะ ใช้ให้คุ้ม ใช้อย่าให้เกินอาทิตย์นะครับ ขี่ให้เต็มที่ นะฮะ ถ้าเราซื้อมาเนี่ย ปื๊ดอ๋อ ก็ขึ้นดีนะ แต่มันจะเวียงเวียงหน่อยเพราะว่า เกียร์มัน เอ่อมันต้องวิ่งนะครับ วิ่งไกลๆมันเหมือนเป็น calibrate แบบว่าต้อง reset ระบบใหม่นะ บางทีมันยังไม่เข้าร่องเข้ารอยนะครับ นี่มันจะวิ่งได้ปกติแล้ว แบบ อ่าเวลาเราเหยียบเราก็ต้องค่อยๆไปนะครับ ให้น้ำมันเกียร์มันไหลวนก่อน ให้มันไหลเวียนให้ได้ปกติก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อย อ่า ขับเร็วนะ จริงๆเวลาเราลองเนี่ย มันต้องลองไม่น้อยแบบต้องลองไกลๆนะครับ ถ้าลองใกล้ๆมันไม่ค่อยรู้ผลเลย แต่อันนี้ก็คือว่า ของเดิมอ่ะเขาบอกว่าเกียร์มันไม่เปลี่ยนเลยนะ มัน วิ่งรอบสูงๆมันได้แค่ เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบ มันได้แค่ขึ้นสะพานไงนะ แต่เวลาเราวิ่งไกลๆเงี้ยมันวิ่งไม่ได้นะ แต่อันนี้มันได้หมดแล้ว อ๋อ นี่ครับ ยามดึกยามดื่นไฟแดงประจำนะ ที่มีหัวจรวด <laughs> ยูเทิร์นกลับ นี่ครับ ตรงที่มีหัวจรวดเนี่ย ยูเทิร์น ยามค่ำยามมืด ยามดึก รถน้อยนะครับ มันต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ เกียร์ญี่ปุ่นเนี่ย พอเรามาใช้อ่ะ เรา เราต้องรับสภาพนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะไม่นุ่มนวล บางทีมันก็อาจจะมีปัญหา นะฮะ เราก็ต้องยอมรับสภาพนะครับ เพราะว่า ถ้าได้เกียร์ดีก็ดีไป ถ้าได้เกียร์ไม่ดีก็ อาจจะใช้ได้ไม่นานนะครับ อาจจะได้สักปีนึงอ่ะนะ นะครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเกียร์ญี่ปุ่นก็จะใช้มานานแค่ไหนแล้ว นี่เออค่ำคืนยามดึกนะครับ อืมถนนโล่งๆถนนโล่งๆ แต่ก็ขี่ไม่ได้เร็วนะ ขี่ประมาณนี้แหละ ขี่แค่นี้แหละ เพราะว่าเราวอร์มเกียร์นะฮะ วอร์มเกียร์ตอนมืด ขี่เรื่อยๆสบายๆนะนี่โล่งๆเลย ขี่ไป ความร้อนก็ปกติอยู่นะครับ พรุ่งนี้ก็จะทำอย่างอื่นต่อนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยน เอ่อ เดี๋ยวจะทำ Fortuner ต่อนะครับ คันนี้มันมาแบบเร่ง นะ เอ่อ เห็นใจนะครับ เห็นใจเจ้าของรถนะ ก็ทำไงได้ล่ะครับ ถ้าให้ผมทำนะ เอ่อ ไม่ต้องมาโทรเร่งอะไรหรอกครับ ผมนัดตอนไหนก็ตอนนั้นก็เสร็จนะ อย่างผมยังเป็นห่วงไอ้นี่มากกว่าเลย อีซูดากอนเนี่ย ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ลูกค้ามาจอดไว้เป็นอาทิตย์แล้ว นะ แต่พวกช่วงล่างอะไรแกก็ดูก็ทำมาหมดแล้วน่ะ นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะทำเฉพาะสิ่งที่ว่ามันจำเป็นแค่นั้นนะครับ เครื่องก็ เรียกว่าจะโทรหา จะโทรหาก็ไม่ได้โทร <laughs> เออ จะโทรหาก็ไม่ได้โทร เฮ้ยเบอร์โทรหาย เบอร์โทรหายอีกแล้ว ผมเนี่ยมีปัญหากับเบอร์โทรมากเลย ปัญหาก็ไอ้เบอร์โทรลูกค้าเนี่ย นะ ไม่ค่อยจะจะจำอะไรเลยสักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นข้อบกพร่องนะ ข้อบกพร่องของตัวเอง เนี่ยคันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ตามสภาพ ถ้าจะให้ดีก็ต้องถ่ายทิ้งนะ ถ่ายทิ้งแล้วก็เติมใหม่ อันนี้เติมไปก็ เอ่อเจ็ดลิตรเลยนะครับ เจ็ดลิตรกว่า เอาแบบหมดไส้หมดพุงเลย เพราะว่าตอนก่อนที่ จะยกขึ้นนะครับ ถอดล้างก่อน นะ ถอดล้าง ถอดอ่าง ถอดอ่าง เปลี่ยนไส้กงไส้กรองด้านข้างด้านล่างนะครับ ล้างไส้กรองด้านล่างก็ล้างเอา ใช้อะไรล้าง ใช้ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ เอฟ สิบเอ็ด ที่เราเอาไว้ไล่น้ำยาแอร์นั่นแหละ ล้าง เอฟ สิบเอ็ด นะฮะ ไหลเลย ดำปีเลย นะครับ เกียร์ที่ใช้มาแล้วก็จะประมาณนี้แหละครับ มันมันไม่ค่อย อ่า ได้ดังใจเราทุกลูกนะ แต่เกียร์ลูกนี้ เกียร์ลูกนี้ถอดจากเครื่องเลยนะครับ ลูกค้าเขาก็ส่งรูปมาให้ดูนะ ก่อนที่ว่าจะเอามาส่ง ก่อนที่ร้านอะไรเขาจะมาส่งนะครับ ถ่ายรูปร้านอะไรก็ส่งรูปมาให้ดู ถอดจากเครื่องนะครับ ไม่ได้แบบว่าเอาในกองมาเลยนะ ถอดจากเครื่องมาเลย เอ่อ ตอนประมาณสิบโมง สิบเอ็ดโมงอ่ะเขามาส่งนะครับ เขามาส่ง กว่าผมจะได้มาประกอบก็ค่ำแล้ว หกโมงกว่าแล้ว หกโมงเย็นกว่าแล้ว เพราะว่าทำ Fortuner อยู่นะครับ ผมทำ Fortuner อยู่ ก็เลยมาประกอบทีเนี้ย อ่า คนที่เขาดูแลแทนนะครับ คันนี้เขามานั่งเฝ้าไง พอเขามานั่งเฝ้า ผมก็ไม่ทำอ่ะ ผมก็ทำอย่างคันอื่น <laughs> ผมก็เป็นเงี้ย อินดี้ของแท้ มานั่งเฝ้าเนี่ยผมไม่ทำเลยนะ คุณก็รู้นะครับว่ารถพวกนี้ กว่าจะทำกว่าจะลองกว่าจะผ่านกว่าจะส่งลูกค้าเนี่ย มันใช้เวลานะครับ เนี่ยแล้วผมมายกใส่ให้ตั้งแต่หกโมงครึ่งมาเสร็จตอนสามทุ่มกว่า แล้วก็ออกมาลองเนี่ย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ส่งรถนะ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปนี้เสร็จก็จะแชร์ให้เจ้าของรถดูนะครับ ดูแล้วก็ฟังผมบ่นไปด้วยนะฮะ ผมก็เป็นแนวๆนี้แหละครับ ผมอาจจะพูดจา ไม่ค่อยเพราะนะ ปากไม่ค่อยดีนะครับ แต่เรื่องงานผมรับผิดชอบทำเต็มที่นะฮะ ปากผมไม่ค่อยดีปากไวด้วยนะครับ คุณพอใจ คุณก็โอเค คุณไม่พอใจผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ นี่ ผมก็จะเป็นแนวๆนี้แหละครับ อ่าผมก็เป็นแนวๆนี้แหละ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าผมก็ที่ เขาเข้าใจผมนะครับ ผมปากไม่ดีปากเสียแต่เรื่องงานผมเต็มที่นะครับ เรื่องงานผมเต็มที่ ผมบางทีผมก็อาจจะพูดตรงไง พูดตรงไปอะไรไปก็ บางทีก็ตรงเกินไปนะฮะมันมัน บางทีพูดไปแล้วก็มานึกว่าเรารู้สึกผิดที่หลังพี่บางทีเราก็พูดเกินไปอะไรนี่ประมาณนี้แหละ ก็อย่างลูกค้าคันนี้นะครับอเมร่าเนี่ย เขาไม่เคยมาทำกับผมนะ เขาก็อาจจะมองว่าผมเป็นคนแบบว่าพูดจาไม่มีหางเสียง ทำก็ทำไม่ทำก็เรื่องคุณอะไรประมาณนี้ นะฮะ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับ นะฮะแล้วผม คิดค่าแรงผมก็ไม่ได้แพงเลยนะ เขายังบอกว่าเออรู้อย่างงี้มาเจอช่างตั้งนานแล้วนะ นะครับ เกียร์ลูกนี้ก็อาจจะมี วืดๆนิดนึง <laughs> ก็มันก็ยังดีกว่าเดิมนะครับแต่ถ้าผมบอกเลยนะถ้า ถ้าเรามีเงินทุนหนาหน่อยนะครับ ถ้าเราซ่อมก็โอเคนะซ่อมมันก็จะเป็นอะไรใหม่นะครับ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเสียนะ แต่อย่างน้อยราคามันสูงเราก็ได้อะไรใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดเรามาใช้เก่านอกญี่ปุ่น เราต้องยอมรับสภาพนะครับต้องยอมรับสภาพ ได้ของดีก็ดีไป ได้ของปานกลางก็ตามสภาพนะครับได้ของไม่ดีใช้ไม่กี่วันก็ต้องเอาไปเปลี่ยนนะ ต้องเอาไปเปลี่ยน แล้วเกิดลูกค้าจัดเกียร์มาให้ผมเนี่ย ถ้ามันมีปัญหานะครับก็ต้องเสียค่าแรงอีกหนึ่งรอบ มันเป็นความจริงนะฮะต้องยอมรับนะครับมันเป็นเรื่องจริง อ่าถ้าลูกค้ากลัวช่างบวก ก็ไปจัดเกียร์มาเองนะครับแล้วก็เราก็มีหน้าที่ยกใส่ ยกใส่เติมน้ำมงน้ำมันแล้วเราก็มาลองนะครับ นะผมไม่เคย อ่ามีปัญหานะครับ จะซื้อมาให้ก็ได้ซื้อมาให้ก็ดีเลยผมก็ชอบนะครับ แต่ถ้าซื้อมาแล้วของไม่ดี ผมก็ชอบนะครับเพราะว่ารื้อสองรอบผมได้ค่าแรงสองรอบไง อย่างถ้าผมซื้อเองเนี่ยผมต้องรับประกันลูกค้า ผมก็ต้องเติมน้ำมันผมก็ต้องวิ่งไปดูของให้ลูกค้าเอง เวลา เกียร์ลูกค้ามีปัญหา ผมก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าแบบไม่มีข้อแม้เลยนะ นะครับเกียร์ออโต้เนี่ย ถ้าผมซื้อเองให้ลูกค้าผมรับประกัน หกเดือนเลยนะครับถึงหนึ่งปีแล้วแต่สภาพ ผมบอกได้เลยผมรับประกันแบบว่ารับประกันเองเลยนะครับเอาแบบว่าใจแลกใจ แต่ถ้าลูกค้าซื้อมา ท่านใช้ไป หกเดือนสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งเสียท่านก็ต้องยอมรับสภาพเองนะครับ นะถ้าท่านคิดว่าของถูกแล้วมันดี มันก็ดีนะครับมันมีนะของถูกแล้วดีมันมีนะครับแต่ เราจะดีกี่เดือนดีกี่ปีแค่นั้นเอง ง่ายๆครับ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับ เป็นเรื่องจริงเรื่อง มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอนะครับ หลากหลายนะคนเรา ไม่ว่า อยากจะได้แพง อยากจะได้ถูก เจ้าของกลัวช่างจะฟันบวกราคา เขาก็มีเหตุผลกันนะครับ ถ้าเขาเป็นร้านใหญ่ๆโตๆอ่ะ ร้านเขามีมาตรฐานเนี่ย ราคาเขาสูง มันก็ต้องแลกกับการรับประกันของชิ้นงานของเขานะครับ นะ นะครับ เราก็ มีหน้าที่ อธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับว่า เราจะเอาแบบไหนนะฮะ แต่ถ้าเราจะซ่อม ลูกค้าจะซ่อม ก็มันอยู่ที่ลูกค้านั่นแหละครับนะ เนี่ยผมพูดไปตั้งหลายนาทีแล้วแหละ เพราะว่าผมก็ลองรถอยู่เนี่ย อันนี้กำลังกลับแล้ว นะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ ตามสภาพของลูกค้า เกียร์ที่ลูกค้า ซื้อจากร้านอะไรจากเซียงกงนะครับ อันนี้จะเป็นอะไรนำเข้าญี่ปุ่นถอดจากเครื่องโดยตรงนะ แต่ถอดจากเครื่องมันก็ต้องมีของดีของไม่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าถอดจากเครื่องแล้วจะดีทุกลูกนะ นะฮะ นะครับ อันเนี้ย พอเราใช้อย่างเงี้ยวิ่งอย่างเงี้ย ถ้าจะให้ดีควรมาเปลี่ยนทิ้งนะครับ เหมือนเราฝัดชิ่งอ่ะ เปลี่ยนทิ้งเลยไม่ต้องไปเสียดาย แต่อันนี้สองแกลลอนนะครับ แกลลอนละพันเท่าไหร่พันเจ็ดมั้งลูกค้าซื้อมาเขาว่าแกลลอนละพันเจ็ด เป็นปี๊บเหล็กอ่ะ พันเจ็ดนะครับ แล้วก็มา ซื้อมาแกลลอน แล้วก็มาซื้อเพิ่มอีกหนึ่งแกลลอนที่เป็นพลาสติก แต่เบอร์เดียวกันนะครับ เอ็น เอส สาม เหมือนกันน้ำสีใสสีเดียวกัน นะเอามาเติม เติมมาเจ็ดลิตรกว่านะครับ เจ็ดลิตรนิดๆ เหลืออยู่หน่อยเดียว ถ้าเติมถ้าถ้าเราถอดแบบเนี้ย เปิดอ่างถอด torque นะครับ ถอด torque มาคว่ำทิ้ง เอาลมอัดไล่ในระบบเกียร์เนี่ย มันจะเกือบเกือบแปดลิตรเลยนะ สองแกลลอนนะครับ ก็ เดี๋ยวจะ ขากลับแล้วอันนี้เลยบ้านไปแล้ว เข้าเซเว่นนะครับ หาอะไรกินหิวมากเลย ตอนนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ หิวมากเลย อ่า ลูกค้าต้องเข้าใจนะครับ เราทำเสร็จเราก็ต้องลองรถนะฮะ ลองรถ เราค่ำๆมืดๆเงี้ยลองสบายเลยครับ ไม่มีรถ <laughs> ขี่สบายเลยเนี่ย เพลินเลย สี่ทุ่มกว่าจะห้าทุ่มแล้ว เซเว่นเปลี่ยนเวรแล้วมั้งวันนี้เซเว่น เนี่ยขี่กันมันเพลินเลยนะครับ เรื่อยเปื่อย เนี่ยถึงคลองแปดแล้วเนี่ยปากคลองแปดเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายตรงนี้แหละ อ่า อืม บ้านก็ยังไม่ได้ปิดเลย ขี่ตั้งนานเลยเนี่ย เพลินแล้วเนี่ย กี่โมงแล้วก็ไม่รู้ ว่าตอนออกมาก็สี่ทุ่มแล้ว สี่ทุ่มกว่าแล้วตอนออกมา นี่ขึ้นสะพานปื๊ดอืมเหยียบปื๊ดขึ้นเลยปื๊ดนี่แต่นิดเดียวใช้ได้ แต่ช่วงออกตัวเทคตัวแบบ มันเหมือนเกียร์มันคงหนานอนหลับไหลไม่นานอ่ะ นะ เกียร์มันคงไม่ได้ใช้งานมานานนะครับเครื่องเกียร์กว่าจะฟื้นตัว แต่เราจะไปขี่แบบเค้นเค้นหนักๆไม่ได้นะต้องเหยียบตามรอบนะเหยียบตามรอบเวลาลองรถ เหยียบตามรอบไปเฮ้ยเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ เฮ้ยได้เบอร์เกอร์กินเลยเว้ย <laughs> เบอร์เกอร์ยังอยู่เบอร์เกอร์ยังอยู่ยังไม่กลับ คนรอเยอะเบอร์เกอร์ร้านนี้แม่งคนซื้อเยอะมากเลยนะ เนี่ย มีทั้ง Grab มีทั้งอะไรมาคอยรอ ผมก็จะไปรอเพราะว่าผมไม่รีบนี่ร้านนี้นะครับนี่ เนี่ยเจ้าของรถก็อยู่เนี่ยหมู่บ้านเนี่ยเจริญลาภเนี่ยครับเนี่ย เดี๋ยวว่าเผลออาจจะออกมาแล้วเจอรถตัวเองจอดอยู่แถวๆนี้ <laughs> เนี่ยหมู่บ้านเจริญลาภนะครับของแปด เกียร์เปลี่ยนนุ่มดีนะครับ ใช้ได้นะครับถือว่าลูกค้าโชคดีนะครับ ได้เกียร์ที่สภาพใช้ได้ ผมไม่ได้จะไม่บอกว่าเกียร์ดีนะผมบอกว่าสภาพที่ใช้ได้ <laughs> เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ ไปดูเบอร์เกอร์ดีกว่า
ไปไกลแน่เลย มัสตาร์ดมีมัสตาร์ดให้บีบเองด้วย
พี่ทำไมพี่ต้องเผาด้วยอ่ะ
อ๋อ ให้มันสุกไวพี่
โอ้โห
เดี๋ยวข้างๆเดี๋ยวมันไม่นี่
<laughs> เนี่ยคนกินแม่งโคตรเยอะคนรอเพียบ นี่ขนาดผมมาสี่ทุ่มกว่าแล้ว ยังมีคนสั่งเรื่อยๆครับออเดอร์ก็เยอะโอ้
อ๋อนี่พี่ทำพี่ทำช่องด้วยเหรอเนี่ย
ครับ ทำแต่ซ่อมรถนี่แหละ
ต้องรถต้องรถ
ขายเรื่อยเปื่อยไปนั่นแหละ ซ่อมรถไม่ค่อยมีคนดูหรอก
ดูน้อย
เดินเดินบ่นไปด่าคนนู้นมั่งด่าคนนี้มั่งคนดูเยอะ
เอออันนี้อันนี้ <laughs> จริง <laughs> มีสาระไม่ค่อยมีคนดูหรอก
ใช่ <laughs> กินเงี้ยไม่อ้วนให้เตะเลยอ่ะ โอ้กินของผมทุกวันแหละใครว่าอ้วนกันช่างแม่งผมไม่สนใจหรอก
อันนี้จริง
เออ คนอยากกินนะห้ามได้ไงวะ
ใช่
ว่าไงบัง
พอได้แล้วลูก สิบบาทครับ
บังไปไหนบัง ฮะ <laughs> รวยแล้ววะ
ใกล้เคียงกันเลย
เฮ้ ได้แล้วครับพี่น้องขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับครับครับไปแล้วครับ
ขอบคุณนะครับผม
ได้แล้วครับ เบเก้ บาร์บีคิว นี่ ห้าทุ่มแล้วตอนนี้ <laughs> ลองรถครับ อย่าให้เสียเปล่า ลองรถอย่าให้เสียประโยชน์ หิวครับ หิวก็ต้องซื้อกินครับ เป็นเวลาหลายนาทีแล้วที่ทำคลิป วันนี้ไม่ได้กินอะไรเลย ของเหลวก็ไม่ได้กินเลย เร่งงานครับ กินมงกินเบียร์นี่เสียงานนะครับ โอ้ สุดจัด นิ่ม เข้าเกียร์ไม่มีตึกเลยอะ ถ้าดูแลดีๆก็ดีนะฮะ รถพวกนี้ พังยากนะครับเกียร์ ผมบอกเลยเลยถ้าเปลี่ยนน้ำมันสักสามหมื่นโลเนี่ย พังยากนะครับ ซี วี ที แต่มันสิ้นเปลืองนะครับ เพราะว่าถ่ายทีนึงก็ สองปี๊บ แต่ถ้าถ่ายบ่อยๆสักสามหมื่นโลเนี่ย มันก็แค่ปี๊บเดียวพอแล้ว นะ เปิดอ่าง เปิดอ่างแบบไม่ต้องไปเป่าอะไร ปล่อยย้อยแล้วก็ถอดกรองเปลี่ยนกรองใหม่ กรองลูกข้างนะครับ กรองลูกล่างเราก็แค่ล้างเอา อันนี้ส่วนตัวของผมเนาะ ส่วนตัวนะ ถ้าเราเปลี่ยนเยอะมันก็สิ้นเปลือง เฉพาะแบบกรณีที่ว่าลูกค้าเปลี่ยนน้ำมันบ่อยๆนะครับ น้ำมันสักเกียร์สองสามหมื่นโลแล้วเปลี่ยนละ สามหมื่นโลเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนทุกสองหมื่นโลเนี่ยปี๊บเดียวพอแล้ว นะครับ น้ำมันเครื่องสองครั้ง น้ำมันเกียร์หนึ่งครั้งนะครับ มันจะสิ้นเปลืองแต่ มันได้เรื่องผลระยะยาว เพราะว่าเหมือนเรากิน อาหารเสริมเนาะ ยาบำรุงอะนะครับ พอกินไปปรับสภาพพักหนึ่ง อาจจะปวดเมื่อยเป็นคงเป็นไข้สักหน่อย พอเข้าที่แล้วมันก็กินได้ตลอดนะครับ แต่พอหยุดเมื่อไหร่ก็ ร่างกายก็จะโทรมนะครับ แล้วก็ดูแลดีๆนะครับ นะ ดูแลดีๆ แล้วอยู่ที่เจ้าของนะครับ ทุกคนนะฮะ ถ้าเราดูแลดีๆเนาะ ดูแลดีๆเขาก็อยู่กับเราได้นานนะครับ ดูแลรักษารถดีๆ เพราะทุกวันนี้ผมว่าการดูแลรถเนี่ย มัน มันดีกว่าที่ ถ้าเรามีรถอยู่แล้ว อย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าที่เราต้องไปดิ้นรนหารถใหม่มานั่งผ่อนนะ นะครับ ถ้า ถ้าตัวเราเองไม่ไหวนะ อย่าไป อย่าไปดิ้นรนนะครับ ถ้าเราตัวเองไม่ไหว อย่าไปดิ้นรนหาภาระ ถ้าคุณไหว คุณมั่นใจ ห้าปีอ่ะ มันไม่ใช่ห้าเดือนนะครับ ห้าปี <laughs> นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ จะทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีนะฮะ เพราะว่าถ้าเราออกรถใหม่บางทีก็ มันหลายปีนะครับ ของผมเนี่ยมันสบายๆแล้วไม่มีปัญหาหรอก แต่สำหรับคนที่อยากมีนะครับ ก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะครับ เราพร้อมไหมนะ ถ้าเราคิดว่าไหวเราก็จัดไปนะครับ ก็ถึงบ้านแล้วนี่ สว่างสวย ไฟเพียบ รถเต็มบ้าน โอ้โห ก็ เดี๋ยวกลับรถก่อนจอดก่อน แล้วก็จะล่ำลาอำลา ค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดี <laughs> เหมือนเดิมนะครับพี่น้องวันนี้ก็จะ คลิปก็จะยาวหน่อยนะถ้าฟังจบนี่นะ จอดปุ๊บระบบทำงานสมบูรณ์นะครับ มันดับเองนะครับเมื่อกี้นี้ดับ จอดก่อนเบรกปุ๊บ ดับเลยนะ ปุ๊บเข้าเกียร์ถอย ดับ ก็คือ idling stop ทำงานนะครับ ดับเครื่องอัตโนมัติ พอเราวิ่งมาแล้ว มันจะดับเองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลองใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำยงน้ำยาหม้อน้ำก่อนเนาะ เปลี่ยนน้ำยงหม้อน้ำหม้อน้ำแล้วก็ไล่ระบบดีๆแล้วก็เดี๋ยวจะทำ Fortuner ต่อนะ Fortuner ปึ๊บ จะดับไหมอ่ะ เพราะปกติตอนแรกอ่าออโต้มันจะกระพริบนะตรงเนี้ย ออโต้กระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เครื่องจะไม่ดับนะ ปกติเนี่ยถ้ามันจะดับมันดับแล้วแหละ <laughs> แต่ด้วยอายุรถนะครับสามแสนพโลป่ะ ปึ๊บไหนวะ เอ้ยไม่ถึงสามดิไหนนี่ รถเพิ่งสองแสน แล้วบอกว่าสามแสนได้ไงวะรถเพิ่งสองแสนหนึ่งเอง นะครับ สองแสนหนึ่งเองผมก็ว่าเอ๊ะสองสามแสนกิโลมันเกียร์มันสุดยอดแล้วเหรอเกียร์มันจะขนาดนั้นเชียวเหรอ นี่ดับแล้วนะครับ นี่เครื่องยนต์ดับนะ นี่นี่เครื่องยนต์ดับ นี่ตัวนี้จะทำงานนะครับนี่ดับแล้ว เอ่อเกียร์อยู่ในตำแหน่ง P ขาเบรกอยู่นะครับตอนนี้เบรกอยู่พอเราปลดถ้าเราปลด ปล่อยขาจากเบรกเมื่อไหร่ก็สตาร์ทเลยนะเดี๋ยวดูนะปล่อยขา นี่ อ่าแล้วก็เบรกใหม่ปุ๊บ เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับมันดับเองนะครับ เข้าเกียร์ปุ๊บ N D แล้ว P ค่ำคืนนี้นะฮะคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึง ได้เบอร์เกอร์มาแล้ว หลับฝันดีนะครับนี่ดับอีกแล้วเห็นนะแหม ปล่อยคันเร่งเอ้ยไม่ใช่ปล่อยเบรกปล่อยเบรกปล่อยเบรกปุ๊บ นี่ ระบบทำงานสมบูรณ์นะครับ ระบบทำงานสมบูรณ์แล้ว นะขอบคุณมากเลยครับ สำหรับการรับชมนะฮะอาจจะยาวหน่อย พร่ำไปบ้างอะไรนะครับก็ต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านเลยนะฮะ ค่ำคืนนี้หลับฝันดีนะครับพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆอืมปิ๊บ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 